แม่ชม ประกาศขอลาออก น้องเกล ปล่อยโฮทันทีมุมร้องไห้นานๆทีจะได้เห็น เรียกว่านานๆจะได้เห็นน้ำตาของน้องเกลลูกสาวคนสุดท้อง ชมพู่อารยากับสามีน็อตวิศรุตเลยจริงๆ เพราะปกติมักเสิร์ฟแต่ความน่ารักและความสดใสมาให้กดไลค์ตลอด ล่าสุดน้องเกลก็ถึงกับปล่อยโฮแบบไม่หยุดยั้งเมื่อแม่ชมขอลาออกจากการเลี้ยงดูลูกๆ เนื่องจากพี่น้องทะเลาะกันบ่อยไม่ไหวแล้วจริงๆ แม่ชม แม่ลาออกแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว น้องเกล ทำไม ทำหน้าเศร้า แม่ชม พวกเธอดื้อมาก แม่ขอลาออกไม่ไหวจริงๆ ทะเลาะกันทุกวัน น้องเกล เบะปาก ไม่เอา ร้องไห้ แม่ชม แอบขำ โอมามาโอ ป้าเจี๊ยบ แม่ลาออกป้าเจี๊ยบลาตาย ยิ้ม น้องเกล ร้องไห้ไม่หยุด แม่ชม โอ้แม่ไม่ลาออกไม่ลาออกเกลรู้เหรอว่าลาออกแปลว่าอะไร น้องเกล ไม่รู้ ร้องไห้ แม่ชม แม่ขอสมัครงานมาเลี้ยงน้องเกลได้ไหมคะ น้องเกล พยักหน้า พี่สายฟ้า เอากระดาษมาให้ ใบสมัครงาน น้องเกล เซ็นอนุมัติ